แรงงานลาวที่กลับมาในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานอกจากจะไม่หางานทำในประเทศตามคำเชิญชวนของกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมแล้วพวกเขายังได้ชักชวนญาติพี่น้องไปหางานทำด้วยกันที่ประเทศไทยก็ถือเป็นเรื่องปกติของคนลาวที่จะเชื่อถือคนที่รู้จักกันกลับมาพบกันมาเจอมาเจอกันในรอบหลายปีที่พวกเขาจะมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอาชีพการงานไปจนถึงเรื่องการเงินรายได้ซึ่งกันและกันแน่นอนว่าแรงงานลาวที่เดินทางกลับจากประเทศไทยในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเมื่อพวกเขาเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดแล้วบางคนก็มีการสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานเต็มไปด้วยบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาชุมนุมกันพวกเขาก็ได้พูดคุยกันในวงสนทนาและได้สอบถามถึงรายได้ของแต่ละคนบางคนก็จะถึงกับอึ้งไปเลยเพราะเมื่อถึงคิวของแรงงานลาวที่เพิ่งกลับมาจากประเทศไทยบอกรายได้ของตนให้ทราบปรากฏว่ารายได้สูงกว่าเงินเดือนพนักงานรัฐวิสาหกิจในลาวหลายเท่าเริ่มต้นก็ หนึ่งหมื่น กว่าบาทแล้วหรือประมาณหกล้านห้าแสนกีบเลยทีเดียวซึ่งพนักงานรัฐวิสาหกิจในลาวรายได้จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนกีบต่อเดือนหรือประมาณ สองพันแปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเมื่อบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในวงสนทนาได้ยินแบบนี้แล้วก็เกิดความคิดอยากไปทำงานที่ไทยขึ้นมาในทันทีหรือไม่ก็พร้อมที่จะส่งลูกส่งหลานไปทำงานที่ประเทศไทยโดยญาติพี่น้องก็ได้พูดกับแรงงานลาวที่กลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาว่าถ้าที่นั่นเขาเปิดรับสมัครคนงานเพิ่มช่วยบอกด้วยจะให้ลูกสาวไปทำงานด้วยแรงงานลาวผู้นั้นก็ตอบว่าได้เลยได้เลยแล้วจะโทรมาบอกหรอกแต่ตอนนี้ให้อีนางมันไปทำพาสปอร์ตไว้แต่เนิ่นๆตอนทำ เอ็ม โอ ยู จะได้รวดเร็วเพราะว่าการนำเข้าแรงงานในรูปแบบ เอ็ม โอ ยู ของนายจ้างในประเทศไทยหนึ่งในสิ่งที่ต้องใช้ประกอบด้วยเอกสาร เอ็ม โอ ยู ก็คือพาสปอร์ตท่องเที่ยวดังนั้นให้อีนางรีบไปทำพาสปอร์ตไว้แต่เนิ่นๆเนื่องจากว่าต้องใช้เวลาทำพาสปอร์ตนานมากซึ่งเกี่ยวกับแรงงานลาวแห่กันออกไปขายแรงงานยังต่างประเทศเป็นจำนวนมากนั้นสำนักงานข่าวลาวเอ็กซ์เพิร์ทได้ลงบทความวิเคราะห์ว่าแรงงานเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการผลิตและเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาในทุกๆด้าน และทุกๆระดับนับตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงระดับประเทศ ปัจจุบันสปป.ลาวเป็นอีกหนึ่งประเทศที่กำลังประสบกับการขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากแรงงานลาวจำนวนมากได้หาโอกาสไปทำงานยังต่างประเทศ โดยเฉพาะที่ประเทศไทยและเกาหลีใต้ท่ามกลางสภาวะเงินฝืดค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น โดยปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดภาวะขาดแคลนแรงงานในลาวส่วนใหญ่ เป็นการไหลออกนอกประเทศของแรงงานลาวเอง เนื่องจากค่าแรงในประเทศต่ำไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพในประเทศ โดยการออกไปทำงานอยู่ต่างประเทศได้รับความนิยมหน่วยงานของรัฐบาลลาวได้อนุมัติและอำนวยความสะดวกให้กับแรงงานลาวในการทำงานแบบชั่วคราวในต่างประเทศ และสัญญาการส่งแรงงานไปทำงานตามฤดูกาล เช่น เกาหลีใต้ ไทย และญี่ปุ่น เพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามนักเศรษฐศาสตร์บางคนก็ยังเห็นว่าการส่งแรงงานออกไปทำงานตามฤดูกาลของรัฐบาลนั้นไม่น่าจะกระทบและไม่ก่อให้เกิดภาวะขาดแคลนแรงงานมาก ถ้าเทียบกับจำนวนแรงงานที่ว่ามีภายในประเทศ เพราะว่าแรงงานลาวที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศแบบผิดกฎหมายและแบบ เอ็ม โอ ยู นั้นในปัจจุบันนี้ก็มีไม่ถึง สามแสน คน โดยเขาให้เหตุผลว่าการส่งออกแรงงานไปทำงานตามฤดูกาลไม่น่าจะทำให้แรงงานในประเทศลาวขาดแคลน เนื่องจากแผนการจ้างงานดังกล่าวนั้นเป็นการจ้างงานระยะสั้นสูงสุดก็แค่ สี่ ปีเท่านั้น ทำให้แรงงานนั้นได้มีทักษะและกลับมาพัฒนาประเทศชาติจากทักษะที่ได้ไปทำงานและเรียนรู้มาแรงงานถือเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตการบริการในทุกๆด้านและทุกๆระดับทำให้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สำคัญให้กับภาคอุตสาหกรรมของประเทศ ไปจนถึงการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญของสปป.ลาว ในขณะนี้ที่กำลังต้องการเงินตราต่างประเทศเข้ามาประเทศเพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินกีบ โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าหลายแห่งที่ประเทศลาว แจ้งต่อกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมว่าแรงงานอุตสาหกรรมตัดเย็บเสื้อผ้าลดลง เพราะว่าคนลาวเดินทางออกนอกประเทศเพื่อหาโอกาสที่ดีกว่า บางโรงงานก็ยังต้องการแรงงานมากกว่า สองพัน คนสำหรับโรงงานบางแห่งขาดแคลนแรงงานที่ไม่มีฝีมือยังไม่พอยังเสี่ยงที่จะขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมืออีกด้วย เนื่องจากว่าแรงงานที่มีฝีมือผู้ที่สามารถฝึกอบรมพนักงานรุ่นใหม่ได้นั้น ก็ได้เริ่มทยอยลาออกไปเรื่อยๆ สาเหตุเพราะรายได้น้อยเกินไป อ้างอิงตามการรายงานของศูนย์สถิติแห่งชาติลาวว่าอัตราเงินเฟ้อในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในระดับเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ วงเล็บเป็นการเปรียบเทียบอัตราเงินเฟ้อในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทียบกับไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ในหมวดที่เพิ่มขึ้นสูงคือหมวดอาหารและโรงแรมเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเกี่ยวกับบทความของสำนักข่าวลาวเอ็กซ์เพิร์ตนี้ก็ได้มีคนลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นแรกแสดงความคิดเห็นว่าใครจะอยากอยู่ลาวเบอร์โทรศัพท์เดือนละ สามพัน แถมเติม หนึ่งหมื่น ยังตัดราคาลงอีก รวมทั้งข้าวปลาอาหารเงินเฟ้อแทบไม่มีทำงานอดมื้อกินมื้อ ใครมีช่องทางออกต่างประเทศได้อันนี้ดีใจด้วย คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่าใครจะไม่ไปไทยหรือประเทศอื่น บางคนไปทำงานที่ไทยน่ะเขาได้เงินเดือน สองหมื่น กว่าบาทก็มี ถ้าทำงานอยู่ลาวเราน่ะเดือนไม่ถึง ห้า ล้านกีบ นี่เขาได้เดือนหนึ่งตก สิบ กว่าล้านต่อเดือน เขาจะอยากทำงานอยู่ลาวหรือไม่ ผมขอถามหน่อย คนรวยๆกะรวยเอารวยเอา แต่คนจนๆจะหาเงินซื้อข้าวกินก็ยังจะไม่มี และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของคนลาว และเป็นความในใจของคนลาวนะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีครับ